ทุกคนนี่หาดใหญ่จ้ะทุกคนจ๋าก็จะมีรถท้องถิ่นไปพัทลุงนะ นี่ฮะ ก็ตามนี้เลย อ่าอันนี้จะเป็นไปกรุงเทพ เราจะไปพัทลุงก่อนแล้วก็จะไปกรุงเทพที่นี่จะมีที่ชาร์จฟรีแต่ปลั๊กรวมโคตรๆนะฮะนี่ร่องรอยน้ำท่วมทุกคนจ๋า น้ำท่วมหายแล้วนะฮะเราจะพาเดินชมบรรยากาศจริงๆที่นี่อาจจะมีของกินอร่อย โรบินส่งบินสันอยู่ห้างตรงนี้เขาเปิดแล้วยังไม่รู้ น้ำท่วมถึงเอวนะฮะตรงสถานีรถไฟฮะทุกคน ใช่ไหมฮะ นะครับทุกคนน้องต้นข้าวมารถไฟไม่ได้หรอก เออมันนานเกินนางต้องมารถเครื่องบินค่ะ นี่ฮะทุกคน ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยรถไฟอยู่ข้างในนะมีทั้งรถไฟที่แบบ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม นะเดี๋ยวเราไป มอเหมือนเดิมทุกคน จะไปกินชาชักแล้วก็ไปวัดคลองเรียนอาจจะไปนั่ง ออนไลน์แถว เค เอฟ ซี ตรงสามแยกคลองเรียน นี่ฮะ สายหนึ่งอยู่ตรงนู้นฮะ นู่นนะสายหนึ่ง หนึ่งสองสามแล้วก็เป็นกิมหยงเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆ โอ้ยดูฝนสินะฮะทุกคนนี่ร้านนี้น้ำท่วมเลย นี่รถตุ๊กๆสี่ล้อก็มีนะฮะทุกคน นี่ฮะร้านข้างหน้าเนี่ย ท่วมยับเลยดูร่องรอยน้ำท่วมบ้านพังเลยเห็นไหม นะฮะ เดี๋ยวเราพาเดินสายหนึ่งดีไหม หรือจะไปทางเดิมที่เรามาเมื่อกี้ ไปทางสายหนึ่ง ได้ไหม สายหนึ่งดีกว่าเนาะ นี่ฮะ น้ำนมชายงชาเย็นยี่สิบห้าบาท ไม่แพงค่ะทุกคนหลีเป๊ะน่าไปมากทุกคนไปมาแล้วใครเคยไปหลีเป๊ะบ้างทัวร์เนี่ย สตูลทุกคน นี่ฝนตกเห็นไหม กับหลังหันก็จะเป็น รถไฟ นี่ เค เอฟ ซี ยังไม่เปิดเลยพังพินาศ โรบินสันก็ยังไม่เสร็จทุกคน นี่ฮะยังไม่ซ่อมเลยตรงนี้นะตรงหน้าสถานีรถไฟจริงๆตรงนี้น่านั่งกิน เค เอฟ ซี มากๆเลย แล้วตรงนี้ก็มีขนมดอกโดน ยังไม่มาขายแน่เลยเห็นแบบบรรยากาศ แต่ว่า โซนกิมหยงกิมหยงสายหนึ่งสายสองสายสามคึกคักแล้วนะ สายหนึ่งอยู่ข้างหน้านะทุกคนอีกซอยหนึ่งแต่เราไปทางนี้แล้วกัน ให้เห็นบรรยากาศตรงหน้ารถถนนรถไฟบ้าง โอเคเนาะ ฝนลงเม็ดเหมือนหิมะเลยทุกคน ดีว่าเอาร่มมาแม้จะแบบเป็นร่มพังๆทุกคนนี่ฮะ ก็ยังกันฝนได้ฝนตกค่อนข้างกำลังจะหนักทุกคน นะฮะเมื่อวานไปลืมร่มเอาไว้ที่มอ ที่โรงช้างทุกคน อุ๊ย ฝรั่งทุกคน นี่ต้นฝรั่ง โอ้ออกลูก น่าเก็บกินมากเลยอ่ะ ต้นฝรั่งกวาฟานี่มะม่วงเบาพันธุ์ ต้นเก่าแก่จะเป็นนี่มังคุดก็มาฮะ ต้นมังคุด อ๋อ มังคุดสองต้นเลย เอ๊ะ ใบคล้ายๆมะเหมี่ยวแต่มันเป็นมังคุดค่ะ ฝนตกหนักเห็นไหม เห็นไหม รอยน้ำรอยรอยน้ำฝนตกในน้ำ อันนี้ซอยหลังเอ่อซอยหน้าสถานีรถไฟอะทุกคน นะครับ ก็จะเห็นเชิงสะพานลอยเห็นไหมข้างหน้าก็ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดกิมหยงแล้วแล้วก็จะรอรถไปมอ ไปคลองเรียนทุกคน เพื่อจะไปนั่ง เค เอฟ ซี เนี่ยร่องรอยน้ำท่วมเห็นไหม บ้านนี้สวยเนาะ ต้นมะขามทุกคน ต้นมะขามยักษ์ นี่หาน้ำท่วมเห็นไหมพัง นี่เป็นแบบ หลังสถานีรถไฟหน้าสถานีรถไฟจะเป็นแบบนี้ตอนนี้ต้นมะเหมี่ยวหนึ่งต้นยังไม่ตาย ฝนตกหนักขึ้นทุกวันทุกทีแล้ว นี่ฮะ นี่ฮะต้นมะเหมี่ยว ยังไม่ออกดอก ช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหม หน้าหนาวแล้วสิแต่ฝนตกที่ภาคใต้หาดใหญ่เนี่ยท่วมไปแล้วด้วย อ๋อรถหรู บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกคน เห็นไหมเชิงสะพานลอยนั่นน่ะด้านหน้าเราอ่ะเห็นไหมมีรถวิ่งขึ้นอ่ะไปหาดใหญ่ในนะซ้ายมือ ส่วนขวามือเห็นไหมนั่นไปตลาดกิมหยงลงตรงนั้นก็จอดเลย โอเคเนาะ อันรถไฟเห็นไหม รถไฟ กำลังออกจากสถานี ยืนชะแง คอยเดี๋ยวเพียวนิดนึงกันไม่ไปตรงเชิงสะพานแล้วเนาะเมื่อกี้เราผ่านมาแล้วไง ไปเส้นนี้บ้างสายหนึ่งสายหนึ่ง ยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมาหา ไม่รู้ว่า เธอจะมารถขบวนไหนอ้อยทุกคนอ้อยสวยเนาะ ฝนตกเห็นไหม เชื่อยัง ฝนตก แต่เวลาถ่ายในกล้องมันจะไม่เห็นสายฝนหรอกตกอ่ะ นี่ฮะเดินเห็นไหมจากสถานีรถไฟก็เดินมาสายหนึ่งสายสองตลาดกิมหยงได้ถ้าจะเดิน นี่ฮะหลังน้ำท่วมบางบ้าน ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะ สายหนึ่งสายสองสายสามนี่โดนพินาศยับเยินเหมือนกันทุกคนข้างหน้าเรานี่แหละทะลุไปถึงมอได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดใช้ไปแถวเส้นเช่นเส้นเอ่อ ช่องเขาอะฮะ ก็จะไปเจอโลตัสแมคโดนัลด์หน้ามอเลย เนาะ แต่ถ้าไปตลาดกิมเอ่อแถวคอหงส์อันนั้นท่วมหนัก แถวคอหงส์แถวเอ่อวัดหงส์ประดิษฐาราม นะฮะตรงนั้นนะท่วมเยอะตรง วิลเลจเขาเรียกว่าวิลเลจ หาดใหญ่วิลเลจก็จะมีสเวนเซ่นไปเปิด เบอร์เกอร์คิงไปเปิดสเวนเซ่นก็มีหนึ่งแถมหนึ่งนะ เหมือนกับซื้อไอติม รสอะไรก็ได้ หนึ่ง ร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วก็แก้วที่สองถ้วยที่สองราคาหนึ่งบาท ต้องคิดหนักเหมือนกันเนาะ ไอติมเนี่ยมันอ้วนมันหวานไง แต่ถ้าไปกินซิสเลอร์เนี่ยมันมีสลัด มีผักมีอะไร ที่เป็นประโยชน์กว่าไหมอะไรเงี้ย นี่สายหนึ่งใช่ไหม อ่าจะเป็นแบบนี้สายหนึ่ง ตอนนั้นน้ำท่วมพายเรือกันค่ะทุกคน ถ้าสายสองก็ถัดไปนะข้างหน้าเราเนี่ยทะลุกันได้ สายหนึ่งไปตลาดกิมหยงแล้วไปขึ้นรถ สองแถวจ้ะ สายหนึ่งจะเป็นวันเวย์สายสองก็เป็นวันเวย์สายสามก็เป็นวันเวย์ นี่ฮะไชน่าโกลเด้น นี่ฮะสายหนึ่งอีนี้มองหน้า นี่ฮะเห็นไหม อีนี้มองหน้าหานั่งมองเห็นไหมเราจะไม่ชอบคนแบบนี้ เห็นหรือยัง มันถึงมีเรื่องกันไง เพราะมันมองหน้าแล้วไม่รู้จักกันนะมึงมองหน้าทำไมอะไรประมาณนี้เราจะไม่ชอบเลย แต่เราก็พยายามที่จะแบบ มีสติไง ไม่รู้จักกันนะมึงมองกูทำไม นึกออกไหมเนี่ยฮะข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นสี่แยกสะพานลอยเลี้ยวซ้ายก็ขึ้นสะพานลอยไปหาดใหญ่ในไปสนามบินไง เลี้ยวขวาก็เป็นตลาดกิมหยงแต่ถ้าเดี๋ยวตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆก็เป็นตลาดสด หอนาฬิกาก็เดินจากตลาดกิมหยงไปประมาณสามร้อยกว่าเมตรทุกคน ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเราอาจจะดูบ้างไม่ดูบ้าง เนาะเพราะบางคนเขาพอช่องไม่ดังเราก็ไม่ดูแต่ขอโทษตอนนี้ หกพันแปดร้อย คนแล้วนะจ๊ะ เออเราก็ลงไปถือว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์เดี๋ยวก็ขึ้นกรุงเทพแล้ว นะ ขึ้นกรุงเทพมหานครแล้วก็แวะพัทลุงอาจจะแวะชุมพร ระหว่างทางจะได้แบบ ทำคลิปแล้วก็ทำงานออนไลน์ไปเรื่อยๆ นะฮะเพราะตอนนี้เป็นช่วงน้ำท่วมไงทุกคน นะฮะนี่ฮะ สี่แยกสะพานลอย นะฮะถนนนิพัทธ์อุทิศหนึ่ง ที่นี่เขาเรียกสายหนึ่งสายสองสายสามคู่เมืองมาตั้งนานแล้วทุกคนไม่ใช่เพิ่งมามีนะฮะ หาดใหญ่เขาจะมีสายหนึ่งสายสองสายสาม นี่ฮะ นี่ฮะตลาดกิมหยงขวามือ หลังธนาคารกสิกรไทยนี่เลยทั้งแถบเลยทุกคนส่วนซ้ายมือก็เป็นสะพานลอย นี่ฮะตามรถคันนี้ไปนะ นี่ฮะ ข้ามสะพานลอยไปหาดใหญ่ในสนามบิน นะครับเนี่ยเห็นไหมที่เราไปเมื่อกี้รถไฟไงแต่เรากำลังจะข้ามไปฝั่งไหน เพื่อจะไปมอจ้ะ นะฮะตรงไปก็จะเป็นตลาดสดหน้าหอนาฬิกาโอเคนะ นี่จ้าเราข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะเป็นฝั่งถนนเพชรเกษมของฝั่งเอ่อจะไปคอหง จะไปมอเอ่อหรือใครจะไปสงขลาก็ได้ ต่อรถที่ตรงหน้าหอนาฬิกาไปสงขลาสามสิบเจ็ดบาท นะฮะลงในตัวเมืองสงขลาของอร่อยเยอะมากไปนอนที่โรงแรมสงขลาแต่แรกมีเตียงมังกรทุกคน แล้วก็เดินลง ชมหาดสมิหลา แล้วก็ชมนางเงือกทองคำบนริมหาดสมิหลาเห็นเกาะหนูเกาะแมว นะฮะก็ขึ้นรถตรงหน้าหอนาฬิกาข้างหน้าเรานี่แหละ แต่เรากำลังจะขึ้นรถสองแถวไปมอฮะทุกคนนี่แหละปัญหาของคนที่ขับรถไม่เป็นไง ก็เลยต้องอาศัย แต่ดีตรงที่ว่า เราก็จะได้ถ่ายเก็บบรรยากาศ บันทึกประวัติศาสตร์ทุกคนเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะเจอกันที่ เอ่อ วัดคลองเรียนเนาะ แถวมอแถวมอแล้วก็ตรงนั้นก็จะใกล้กับเซ็นทรัลนะฮะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะเนี่ยฮะรถจะเลี้ยวลงมาจากสะพานลอย นะฮะเราก็รอตรงนี้แหละ ทุกๆสี่ล้อก็มีค่ะทุกคน ส่วนฝั่งโน้นก็เป็นตลาดกิมหยงทั้งแถบเลยทุกคน นะฮะ